เอาไหมพี่ ผมดูเลย
เออพันลำบอก
อืม ดูนะ
ได้อยู่นะ
Killing spree!
เอาไปคั่ว มันอยู่ข้างหน้า
อ่า
เป็นสิ่งครับ
ใส่
อย่าเพิ่งรีบอ่ะ
ไอ้บ้านรุ่นใครวะเออรุ่นพี่ อืม เรือตูดูกัญชา
เตา
ตอนไปแรกๆมันอยู่ห้อง
เขาจับได้เขาจะลากตัว ไล่ยิง ได้ยิง
เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับหัวใจ
ได้ยินเสียงน้ำ
ลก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 
Killing spree!
ไอ้ห่า เกือบตาย
อ่ะนี่มันสุกแล้วล่ะ
Killing spree!
ปลาไปขวด เมา เขาบอกดิ้นให้หน่อย น้ำปลานี่แหละใส่แก้วปิดเขาไม่ดมแล้วนะเขาแบบเบื่อ
Killing spree!
ก็มันเมาแล้วเนาะมันบอกเจ็ดโมงเจ็ดโมง
อืม
ปลาจนลืมไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ ปลา
Killing spree! Killing spree!
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
กินก๋วยเตี๋ยวไกลนะ
เวลาอยู่ก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวแข่งไก่เนี่ย
เดี๋ยว
ไกล
เดี๋ยวไปกินพาไปกินบ้านน้ำตาล
ตามตรงไหน
กันกล้วย
ตามกล้วย
บ้านโคกสวาย
เดี๋ยว สบายตรงไหน
โคกสวายสำโรง
เออแต่บอล
ใกล้ๆโคกเพชรใช่ไหม
สนายก็ได้
โรง
อ่ะดีมันต้อง
การกล้วย
ไอจีให้ดู
เออ
ไม่จะดูหนังคือ
อยู่
Killing spree!
อืม
บุ๊บ บอกเลยว่า หนึ่งเนาะ
งดสด
นะ งด โมงละพันสี่ นี่
Killing spree.
โคตรดิแต่มึงลอยไม่เป็นเลยเฮีย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ยา นี่อันนี้ แรมแรมแรม
ไม่กล้าจริงนะหนูเดินกับมันก็จริงแต่หนูไม่เคยกิน หลอดเดียวกันช้อนเดียวกันหนูไม่กินกับมันนะ
ทำไม ดีแล้ว
ไอ้กล้ากินไหมล่ะ
ใครจะกล้าคิด
ทำไม
เออ
เนื้อให้หน่อยโอเค
เป็นพี่ก็ไม่กล้า
เออ
แต่ว่ามัน
กินคนละแก้ว
เวลากินอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อให้หน่อย
เอาคนไป
พี่
พี่
แบบว่า
กินคน
เครื่องหน่อย
พี่กินคนละหลอดคนละช้อนเลยนะ
จ้ะพี่
ทำไม
เองเข้าใจไหมว่า
เครื่องหน่อย
กินกับ
ผู้ชายมันอันนั้นเออโอ้
มันเยอะเกินอ่ะไม่เข้าใจว่ารับ
เออเองเข้าใจไหม
รับ
พี่
เออนั่นแหละ
งานเยอะ
เออ
พี่
เยอะแบบว่า
พี่
วันหนึ่งได้กี่คน
ต้องให้เขามา
โอ้พี่อ่ะโอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เป็นดี
พี่ตอนมันอยู่ชลบุรีมันโทรมาหาหนูทุกวัน
อะไรนะ
เออโทรมามันก็โทรมาพี่ช่วยหนูหน่อย
ผมก็เอาหมู
เอาจริงเหรอ
มันโทรมา
เอาอยู่
มันโทรมาสี่ทุ่ม
แต่ว่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
กูจะโกหกอย่างเพื่อ
คนกัน
โอ้โห
ผมเป็นหนึ่งในผมน่ารัก
เออ
เธอโมบายเท็กซี่
เอไม่เคยทำอะไร
วันนี้พี่สนใจรับงานส่ง รับงานหนูไม่ไป
ฮะ
ให้พี่ทักมาหาพี่ไม่สนใจพี่บอกว่าถ้าส่งไปพี่คิด
หยับ
พี่คิดค่าน้ำมัน
คิดเท่าไหร่
กูบอกว่ามึงได้ชั่วโมงเท่าไหร่มึงบอกพันสี่กูเอาสอง กูบอกเลยชั่วโมงกูเอาสองร้อยกูแค่ไปส่ง
ไป
ตกรถ
เยี่ยม ออกโอ
โอ้บ้า
Double kill.
กันไปส่งกัน
ไปส่งแล้วก็ไปรับ
เดี๋ยวต้องทำรถเดี๋ยวอาเอ็มส่งให้ สองร้อยเนาะ
แต่ว่าสองร้อยเก็บเก็บเก็บ
ชั่วโมงละสองร้อยใครจะไม่เอาวะ
บางทีไม่ถึงชั่วโมงนะ มันมาจากชลแล้วมันอยู่บ้านหนูประมาณสามวัน
เดี๋ยวนะ
อืม
นอนห้องหนูหนูเอาตังค์ไว้บนโต๊ะ หาย หนูพี่พัดไปด้วย
เอาไปใช้หมด
ไอ้ช่วงเข้าพรรษา
เก็บอะไรก่อน
ไม่พี่เอาไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง มันมาอยู่ด้วยกัน อยู่บน ปกติพี่บุ๊กก็อยู่ หายพี่เอาตังค์ไว้บนโต๊ะทำไมที่หาย
Triple kill.
โอ้โหคือแต่มันย้
สอง เราเจอ
ำมันอยู่กัน นี่ราคา
Quadra kill.
ใน
Dominating.
ไหนเนี่ย
ในเก็บเป็นมือ
เปิดอะไรเปิดได้ไหม
พี่เมานะแล้วเขาก็ส่งมาให้มันเขาเขาส่งมาขู่มันเขาบอกว่าถ้าไม่ให้ไปหาอีกรอบอ่ะเขาจะปล่อยรูปปล่อยคลิป มันก็ให้เขามาอีกรอบ
อืม
อืมแล้วก็ได้รูปมา
มันไม่กล้าปล่อยหรอก ไปกลัวเหรอก็ให้มันปล่อยดิ
ดังไง
เออมีคนไปต่อย
เป็นชีวิตเลย ดัง
เราสามารถแจ้งความได้ไม่ใช่แล้วก็ไม่ไปแจ้งล่ะ
มันก็แจ้งได้เขาจับแป๊บเดียว
แต่มันจะเออ
แต่มันยินยอมไง
เออ จับเออมีส
แต่ว่าถ้าเอา
มีสไตรวิโลเมียน
ถ้าผู้หญิงเขาไม่อนุญาตมันเอาไปเผยแพร่ไม่ได้
เออเราสามารถเราสามารถแจ้งความข้อหานี้
ไม่คน
แต่อีนี่มัน
ถ้ามันไปแจ้ง
ไม่
แต่
ความ
ยินยอมยินยอมให้โดนนั่นก็จริงแต่
ว่า มันไม่ได้ยอมอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ยอมให้ลงรูปอะไรนั่นน่ะ
อืมตำรวจมันชอบจับไอ้คนพวกนักเลงคีย์บอร์ดมันจับง่าย ได้เงินดีด้วยปรับ
ไอ้นั่นมาจากสมุทรปราการโคตรสู้อ่ะ
ปรับเป็นแสน
ฟรีเนาะพี่ให้ฟรีเนาะขับรถมาจากสมุทรปราการเลย
นอน
มันบอก
ก็เอาแจ้งตำรวจไว้แล้วให้มันมาที่ห้อง
พี่ มันโทรหาหนูพี่มีคน ลืมแล้วอ่ะ
Unstoppable.
สมุทรปราการ ส่วนมากเขาจะ อยู่ชลบุรีเนาะส่วนมากเขาจะคุยแต่กับที่นี่ ได้ไง
ผมเบื่อ
หวานแน่รส
หวานเจี๊ยบ
เขาชอบทรงเขาชอบทรงเอ
ไอ้เยี่ยมมานะหอยโยซักพอ
ฮะ
ผอมๆตาแบบเขียวๆ
หอยอีกแล้
ตาดำๆหน่อย
ว
สักสักงูจัก
สักงูเป็นไส้เดือนเฮ้ย
อืม อันนี้จะมีเด็ดกว่า
จากคิตตี้ไง
คนมาเรียน
นี่กูให้เอามาเลื่อนดูไอจีกูหลายรอบแล้ว
อะไร เอาล้างนิดหน่อยเอง
กูลาปาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
นนอ่ะ
เออ
เครื่อง
ไอ้มนมึงเมามึงก็ไปนอนไป
ส่งกลับบ้านไหม
อืม
คนเดินกลับบ้าน
รับงานไม่พอส่งรูปมาอีกนะ
เย้
เกี่ยวเลยอ่ะ
ไหน
รับงานไม่พอส่งรูปมาให้หนูอีกอ่ะ
เป็นยอก
ไหน
อันนี้คนไหนคนเมื่อกี้บอก
เนี่ย เออ
สุดจัด
อ๋อ
ชอบสุดอ่ะบอกอีเหี้ย
เขาแบบว่าแต่ว่าพี่แบบว่ากันเองแบบว่าจนเขากล้าส่งมาแล้ว
ไหนพี่ดูหน่อย
สองโจ
มันก็เกรงใจกูมาก
ไอไอ
ไม่สนแล้ว
ไอรถแดดนี่แดดไทย
ไหน
เนี่ย
แต่ไอ้แบงค์ หนูขับ
กันเองแบบว่า เออใครไปด้วยแบบว่า รู้นิสัยกันแล้ว กล้าส่ง
แต่กูไม่ใช่ขนาดนั้นไง
แต่เขาไม่คิดอย่างนั้นไง
ไม่ได้อะไรขนาดนั้น สนิทแต่พี่ไม่ทำแบบนั้นหรอก
อ้าวมันเอากล่องนั่นออกก็บอก
ไหนพี่ดูหน่อย
ใช่
Rampage.
ตั้งแต่ม
ฮะ
น่าจะ
มาสามสิบ สิบเก้ายี่สิบ หลายคน
ตอนนี้อีก อีกสองแง่หนึ่ง
ดูหน่อย
ถึงแล้วอ่ะ
บูน
จนเห็นจนเป็นเรื่องปกติแล้วอ่ะ
ดังดังมาก
โอ้ยเหี้ย
ดังตั้งแต่สมัยอะไรวะ
โรงเรียนไหน วิทย์
อะไรนะ
เรียนโรงเรียนไหน
เรียนเรียนสำเนียงโชคเพชรแล้วก็ไปต่ออาชีวะ มันมันเลื่อนโทรศัพท์ขึ้นใช่ไหม คนนี้หนูรู้จักพี่เคยได้
นำอะ
แล้วกูจะไปต่อยังไงล่ะ
เคยได้ครับ
ขนาดคุณครูที่เห็น
Killing spree.
ว่าจับ ห้า อ่า
ไม่ต้องคุยต่อโดนแล้ว
แล้วมันก็ไอ้นั่นก็บอกพี่รู้ว่ามันคือ สามคนนะ ทั้งคืน
คน
ทั้งสอง
สี่
สู้ไม่สู้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่
โดน
ยับ
แม่งมีน้ำได้ไงวะ
เอาเงินไปทำอะไร
ก็ส่งให้พ่อแม่
ติดน้ำทันไหมอะ
ไม่มี เยอะดิเงินมันหลักแสนเลย
นะ
รำรวยผิดกฎ
ส่งตังค์ให้แม่ แบบว่าเพื่อน ถามทำงานไร
ไม่เตือน
ไปต่อไหมตุน
จะไปถามเลย
เอ้า
ถ้าไม่ถามหรอกพ่อมัน
ถาม
เขาบอกมันบอกทำอะไรกัน
Killing spree.
บางวันไม่ไม่ตอบมันเนี้ยมันทักมามันไม่ตอบ
ก็มัน มันโตแล้วเนาะ
ไม่ตอบมันไม่ตอบ
คิดเองได้
มันก็จะ มันก็จะโทรมา หายหัว
คือแบบว่า มันก็เป็นเพื่อนกันปกติแหละมันก็ไม่ได้ไป
มันก็เป็นเพื่อนกันได้ปกติ
ไม่มัน
แต่ว่าของใช้อะไรไม่ใช้
ทำอะไร
แย่
ไม่ได้แบบ น่าเกลียดเหมือนพวกไอ้นั่นที่ไปพวกนักการเมืองที่มันโกงนั่นโกงนี่นู่นมันทุเรศ
Killing spree.
คน ทั่วไป
แต่ว่าที่ไหน
กินแล้วหรือเปล่าไม่เอา จะกินแตงโม
ขนาดหลอกเอาเงินลูกเขายังคิดแล้วคิดอีกเลย
เลย
ทีมวันที่หนึ่งไม่กล้านะถ้าเขาจะต่อให้เขาเต็มใจให้ ไอ้ที
อ่า
จะอายอะไรนักหนา
อะไรเช็คหน่อยนิดเดียวเองอ้าวอ้าวพี่พี่อะไรกันอะไรกัน
แน่
พี่
ไอ้ทำที่เกมแล้วเมื่อวาน
พี่
ดู
รายการ มันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว จริง
โป้โป้
อ่ะได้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 
ลอง
แล้ว
อืม จะได้นิยม <laughs> ไอ้น้าสาว
สุดยอดเลยว่ะ
คนที่เทเมื่อวาน
บอก
กระบอกมัน
อะไรแค่อ่านเฉยๆน้องของเองอะพิมพ์เลยไอ้นี้
กระบอก กระบอกมันปู
อะไร โอ้พี่
อันนี้มันเป็นน็อกแล้วหัวมันโยกเลย
ร้ายกาจ
รายการ
โอ
ร้ายกาจบอกเลยว่าร้ายกาจ
้ ยังไงแล้ว ตามงานเลย
รายการ
โอ้
นอกบ้านดีนะคงเด่น ด้วย
ฮะ
ไอตัว
พอครับ
ไอตัวเล็ก
อ๋อเขามาจ้องมอง เห็นจอดรถตรงนี้ ฟ้าเลย จะจอดรถหนี เข้ามา